เอา
พ่อมอด ไม่ลาจ้ะ
พ่อมอด
พ่อมอดจ๋า
พ่อมอดจ๋า
ในขณะที่รอไมค์ของน้องอุ๋งอิ๋งขออนุญาตเปิดไฟ
ผู้บ่าวคนแรกค่ะ
เปิดทำไม
เปิดให้มันแจง
ป้าดพี่น้องทั้งเลดอุดมคือเมตาภูงามๆเนี่ยเอา
เอา
ทั้งหน้าจะรวยทั้งเลดอุดมนี่เมตาภูงามๆเพราะฉะนั้นนะครับความสวยงามของท่านที่ท่านมาวันนี้รอยยิ้มที่ท่านให้เครื่องดื่มไม่อย่าง นั่นมันอย่างงามแล้วพอสุหมองเนาะเครื่องดื่มโซโมทีดีบะหมี่สิงและแอลคาร์ทีนวิตามิน
ดี
ผสมสารสกัดจาก
สูง
ขวดใหญ่ๆแค่10 บาทวันนี้เรามาแจกฟรีเราไม่
ขาย ขายไม่ขาย
เราแจกฟรีเราไม่
ขาย
สรุปแล้วจะขายหรือ
ไม่ขาย
ไม่ขายอายุ
18 ปีขึ้นไปค่ะ
ต่อแถวกันไปขอสัก3แถวที่บูธงานของคุณนะครับ
ต่อแถวให้เป็นสาวน้อย
จ้า
เอาทำไมต้องแปลให้เป็นสาวน้อยอ่ะ
เอากับปฐมเลย
เป็นระเบียบก็ได้
ระเบียบเหมือนกันนะ
ปฐมก็ไม่ได้
แจกฟรีนะจ๊ะอายุ18 ปีขึ้นไปอ่ะอุ้งอิงไปเฮ้า
บาทนี้กินโสโมที่แล้วพี่น้องอยากผู้งามขึ้นของเก่า
เป็นไงบ้าง
กินปุ๋ยลุงอรุณ
วาย
บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์ทางโพดอายก็ได้ฟังพี่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังได้ ละน้อ บัดนี้ เบิดหน่วยไล่แดงหัวใจ ที่ยกให้อายไม่คันไป ยอม บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขพันก็ออกโตกาบไอมีคนไม่แบบบ่งดกัน หัก อายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวนี้ งายของปังงามบานผู้มองนาหานหมอลำใจถืออายเอาตีนยำจนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกันแหกอกหักกะเหตุการณ์ทางโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนจากเบิดใจที่อวยคืนจังใดและน้อ บัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณนี้อายละผิดมากันอย่างนี้ โอ้โอ้ ย ถิ่มน้องสาย ขอให้เอฟซีทางเดชอุดมเด้อจ้า ในห้องตั้งงาน ปานผู้กองนานหมอลำ ใจถืกอ้ายเอาตีนย่ำ หมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหัก ก็เฮ็ดกันฮักโพดอ้ายก็ได้ ฮักที่น้องโกนสร้างเบิดใจสิอวยคืนผู้ใดละน้อบัดนี้ คิดนำอ้ายอำลำอำลำ ว่าอ้ายสิแม่นลูกไผแม่ผู้สี จะติดผักกันยังหนี โอ้ย ถิ่มน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลย โอ้ย คือเสียใจแท้น้อ
ผู้บ่าวคนแรกนะครับ ขอบคุณครับ
หนึ่ง สอง
เบิ่งมื้อนี้บ่จุใจ อย่าลืมนะครับ วันที่ 16 พฤษภา กลับมานี่อีกเทื่อหนึ่งครับ ที่บ้านกุดประทาย โรงเรียน
พ่อมัวจ้า
กุดประทาย อำเภอเดชอุดมนะครับ พี่น้องครับ วันที่ 16 เด้อ
สีนวลๆ มันเป็นยังไงอะ
เป็นยังไง
เสียงมันอื้อค่ะ
โอ้โห เอาเดี๋ยวพี่มอสดูให้ เอาขอฟังอีกสักเพลงหนึ่ง เพลงหยังละบัดนี้
เอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ได้ค่ะ
เอ๊ะ เขาบ่ได้ฟังเพลงหยังโดนเลย
ใจเย็นคุณแม่ ใจเย็นๆ ครับ ใจเย็นๆ ร้องเพลงก่อนครับ ใจเย็นๆ นั่งร้องเพลงก่อนครับ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านรินสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ไสแน่นอคือบ่มาพ้อกันหน้าเวที น้องท่าแฮงใจ อยากเห็นหน้าพี่ฮอดปีนี้ อ้ายไปอยู่ไส ได้แล้วค่ะ สาดส่องสายตาจนแข้งขาลาลอย ฮอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ คงได้นั่งท่าน้ำจึงทางมาไอ้ส่งยิ้มรอ จนน้ำตาไหลคลอ มื้อนี้นอรออ้ายก็เห็น กระสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอน หัวใจอ่อนคือถึกก้อนขาดไปโลน สำนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปน วันนี้นอน้องถอดใจล้นคือพ้อแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่น ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่น สายลมเวิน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 นางจะลงไปเรื่องหาดวันนี้ อ้ายคนจริงใจส่งมาหา วาสนาเฮาน้อน้องผู้สาวนางเอกน้อย น้องอยู่ไกลก่อนเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีนางก็พอสำนีก็เลยหลงฮักนาง แต่พอไปยังศาสนาของเฮามันดอย อ้ายเลยไปลอยลอย ถิ่มนางน้อยให้คอยหาคอย บ่คือตอลา อ้ายจังมัก อ้ายจังสอน นางเอกใหญ่เจ้าถิ่นอ่อนตอน อ่อนตอน อ่อนตอน อ่อนตอนนำเขา อยากเศร้าลำคืนกลับบ้าน แต่ยังมีงานข้างหน้ารออยู่ สิสู้แฮงไหวบ่น้อ ใจคือมาท้อน้ำตาไหลอยู่ อย่าลำก็แลบ่สู้ น้องว่าละน้องคอยท่าอยู่ ชีวิตมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอ้าย นางลานางลาลืมอ้าย ผู้บ่าวว่าไงนางลาลืมอ้าย ฝ่าบ่พามาเป็นศรีสะเกษบ้านนอกมาห่างมาไลลา แม่นฮักชายตาย เป็นพี่น้องกะสิฆ่า ตายเป็นหมาน้องกะสิก่อนเคียด เห็นคนอยู่คอยอาย มาเด้อมาเด้
นี่ อีก 3 วัน อีก 2-3 วันเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ ที่โรงเรียนกุดประทายครับ อำเภอเดชอุดมนะครับ ทีมงานจัดโดยหมอแคนเต้ยแชนแนลนะครับ ร่วมกับร้าน
สวัสดีครับ
ริต้า
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ